ผู้ใหญ่สองแล้วก็เด็กหนึ่งค่ะ ค่ะ ตอนนี้ที่เป็นส่วนลดของอาหารนี่ยังเป็นบุฟเฟ่ต์อยู่ไหมคะ
ใช่ครับเป็น
บุฟเฟ่ต์สวัสดีค่ะ เปิดทริปวันนี้กันที่พังงา เราวาร์ปจากสุราษฎร์ไป
กระบี่
กระบี่ และตอนนี้มาพังงา
จ้ะ
สามจังหวัดแล้วนะคะ กับทริปนี้เนาะ
วันแรกของพังงา
เรามาอยู่กันจุดเช็คอินของพังงาเลยนะคะ จุดนี้ใครมาพังงาไม่มาไม่ได้แล้วเนาะ เป็น
คือ
บียอนด์ สกายวอล์ค นะคะทุกคน บน
อยู่ตรงนี้จึ๊ก
อ่าวพังงานะคะ ข้างหน้ามันจะเป็นอ่าวพังงาเนาะ วิวอ่าวพังงาแล้วเดี๋ยว
สูงมาก
เสม็ดนางชีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ ว่ามันสวยงามขนาดไหน ตอนนี้เราไปซื้อ ticket please กันก่อนปะพี่เนี่ย
ไปไปซื้อ ticket กัน
ไป
นี่ บียอนด์ สกายวอล์ค
ไป
เด็กเท่าไหร่ไม่รู้
สวัสดีค่ะ มาลูก ผู้ใหญ่สองแล้วก็เด็กหนึ่งค่ะ ค่ะ ตอนนี้ที่เป็นส่วนลดของอาหารนี่ยังเป็นบุฟเฟ่ต์อยู่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นบุฟเฟ่ต์ครับผม
บุฟเฟ่ต์ แต่แต่ตอนนี้เอาเป็นมื้อเที่ยงเอาเนาะ มื้อเช้ายังก่อน ทานมาละมื้อเที่ยงเริ่ม
ครับผม
สิบเอ็ดโมงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เท่าไหร่คะ
หนึ่งพันสามร้อยบาท
สแกนจ่าย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ของเด็กเท่าไหร่นะครับ
ครับไอตัวขาตั้งกล้องอะครับใช้ไม่ได้บนสกายวอล์กนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าบริเวณร้านอาหารอะไรใช้ได้นะคะ
อ๋อ ได้เพราะว่าไม่ให้เอาขึ้นไปถ่ายข้างบนใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นกระจกอะครับ
อ๋อถ้าจะถ่ายก็ถ่ายตรงร้านอาหารข้างใน
มัน
ได้ค่ะ
แต่
เอาไปวางข้างในได้แต่
ขาตั้งกล้อง
ได้ค่ะไปวางที่ร้านอาหาร
ว่าเอา วางที่กระจกไม่ได้
ใช่ใช่ครับแต่ว่าเพราะว่ามันมันเป็นกระจกอะกลัวว่าเป็นรอย
อ๋อ
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวไปถ้าสมมติจะเดินสกายวอล์กฝากที่ที่ห้องอาหารก่อนก็ได้นะครับ
ได้ค่ะ
อ่ะนี่
แต่คิดว่าไอ้แผ่นสกายวอล์กอะแผ่นมันอะที่กั้นอะขาตั้งกล้องมันไม่ไม่ถึงหรอก มันบังวิวอยู่ดี
โอเคโอเคไปเด็กเท่าไหร่นะ
อืม เด็กเท่าไหร่นะคะ
เด็กสามร้อยบาทค่ะผู้ใหญ่ห้าร้อยบาท
เด็กสามร้อยผู้ใหญ่ห้าร้อย
ใช่ค่ะ
เป็นเป็น
หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ
ค่ะ ในส่วนของ
ในคูปองจะมีเครดิตอาหารให้สองร้อยบาทนะคะ
แต่ถ้าเราจะทานเป็นเซตบุฟเฟ่ก็ได้จนถึงทุ่มเลยใช่ไหมคะ
เอ่อบุฟเฟ่ต์สามารถใช้ได้เอ่อครั้งเดียวครับก็คือ
ใช่
ค่ะ
ถ้าสมมติแบบกินถ้าไปใช้ได้กินกินได้ไม่จำกัด
เข้าไปใช้ในห้องอาหารแล้วออกไปแล้วก็คือจบ
ใช่ครับ
ใช่
ค่ะ
ออกไปก็จบ
เพียงแต่ว่าหมายถึงว่าระยะเวลามันนะคะที่เราเข้าไปจะเราจะเข้าไปทานเวลาไหนก็ได้
ได้
ใช่
แต่มันเป็นเซตบุฟเฟ่
ครับได้ ได้ครับคือเรามีสามตัวเลือกครับคือหลังหลังจากมื้อเช้าอะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีเป็น à la carte กับคาเฟ่ให้เลือกด้วย
ค่ะ
ก็คือถ้าสมมติเป็น à la carte กับคาเฟ่มันจะเป็นส่วนลดสองร้อยบาทใน à la carte ก็จะมีเป็นพวก fine dining อะไรด้วยนะครับแต่ว่าถ้าก็ถ้าสมมุติว่าเป็นในคาเฟ่ก็อาจจะเป็น combo set เรื่องดื่มเค้กเบเกอรี่อะไรแบบนี้ครับใช่ครับเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าสมมติเลือกอีกอย่างอะไรแบบนี้ก็ต้องจ่ายเพิ่มในส่วนนั้นนะครับผม
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเราเลือกในส่วนของบุฟเฟ่ก็คือจบ
ใช่ครับ
ใช่
วันนี้มาไกลถึงเชียงใหม่เลยนะคะ
อ๋อจริงเหรอครับขับรถมาเลยเหรอครับ
ค่ะ อ่า ลงสุราษฎร์แล้วก็เช่ารถมากันค่ะ
อ๋อครับผม
ไปแล้วนะคะ เรียบร้อย
ขอบคุณ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวรอรถสักครู่นะครับผมเดี๋ยวตั๋วที่ยื่นห้องอาหารนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รอรถขึ้นไป
ใช่ครับผม
ใช่ ไป เดี๋ยวเรารอรถกัน มาพี่เน่มา เด็กน้อยคนนี้ไม่คิดก้าเนี่ย เด็กน้อยไม่คิด เด็กจิ๋ว
เด็กจิ๋ว
ผู้ใหญ่ห้าร้อยสองคน
อย่าลืมพาหมวกนะครับร้อน
ค่ะ เด็กอะ เด็กเอาหมวกไหม
นั่งได้ไหมคะ
ไม่เอา พ่อเอาหมวกไหม หมวกแม่มีนะบนรถอะ
ไม่เอา
ดีนะอย่าจับอะไรนะลูกนะ
ขับเลย นี่ บอนนี่โบ ไม่เอาจริงนะ เด็ก เด็กไม่เอาหมวกจริงนะ ค่ะ
รีบกดชั้นสอง
อ๋อ
เอามีไกด์พาไปด้วยขึ้นลิฟต์กดชั้นสองด้วย
มีเด็กนำทาง มีเด็กนำทาง ไปเด็กนำเลย ขอบคุณค่ะ แม่ขึ้นลิฟต์กดชั้นสอง ขอบคุณค่ะ ไป
ครับกดไปที่ชั้นสองนะครับ
ค่ะ
โอเค
ไป
มาเข้ามาข้างใน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
คนขับรถบอกว่าความจำดีมากเลย แสดงว่าเปิ้ลบอก บอกคือบอกว่าอีเนอร์นะ
ชั้นสองมีสูงสุดกี่ชั้นสองชั้นนี่เอง <laughs> สอง
นี่นี่นี่
นี่อ้าวออกมาแล้ว
ไปขวามือนะเดินไปขวามือ
เลี้ยวขวา ออกลิฟต์มาก็จะเจออย่างนี้
ฝั่งนู้นมีคาเฟ่บะ
ขวามือ
ว้าว
ขวามือขวาอีก
ดูสิ เราจะกล้าเดินไหม มันคือประเด็น <laughs> ฉันขี้กลัวนะเธอ
จะกล้าเดินหรือเปล่า มันพื้นกระจกนะ
ฉันขี้กลัวนะ ห้องน้ำอยู่นี่นะ แม็ก
Toilet toilet เขาไม่อนุญาตให้บินโดรน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไปลูก
เอาไปเลยเหรอ
อ๋อสวมทับเข้าไปเลย
ขาตั้งเอาไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวฝาก
ครับ
เอาฝากน้องก็ได้เพราะ
จะได้กันลื่น
พื้นพื้นมันจะเป็น
นี่ใครบินโดรนไหมน้องน้อง
หญ้าถึงถึงแค่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
มันเป็นเหล็กอันนี้แล้วก็
น้อง
ตรงนั้นจะเป็นกระจกแล้ว
<laughs> มันร้อนเท้าไหม
เมตรกระจกหมดเลย
กี่ร้อยกี่กี่เมตรนะครับ
พันแปดร้อย
กิโลกว่า
พันแปดร้อยเมตร
กว่าค่ะ
กิโล กิโลกว่า
สวมเข้าไปเลยลูก
กิโลแปด
แต่ถ้ารองเท้าเราใหญ่ล่ะ
ได้กะเท่าไหร่ก็ได้ยัดเข้าไปได้เลย
มันจะใหญ่กว่า ของผู้ใหญ่ไหม
ได้อยู่
อ๋อ สวมทับไปเลยเนาะ
ใช่เขาให้สวมทับไปเลย
มันได้เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานทางมันตรง
พี่อย่ามองลงข้างล่างมันน่ากลัว
ก็ไว้ทาง
เอาไป เดินทาง
ดูเขาทำงานก่อสร้าง
นั่นก็ล็อกก็แก๊กแล้วฮัน
มันกระล็อกก็แก๊ก พี่ค่อยๆเดินห้ามกระโดด สวยไหม ถ่ายมาปุ๊บมันจะใสอ่ะ
หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร ไปต่อ
ไปไปชมกันนะคะเป็นยังไงบ้างเนาะเสม็ดนางชี
ดูเท้า <laughs>
เท้าแล้วก็สวมทับ
ใส่ ซุปเข้าไปเลย
เข้าไปในรองเท้าเลยนะคะทุกคน
สูงมากอะถ้าดูอย่างนี้น่ากลัว
อย่า
ดูอย่างนี้น่ากลัว
ก็ไม่นะ
อย่าบอกให้ดู
ก็ไม่นะ
ไม่เอา
แต่เสาเขาแข็งแรงอะดูดูเหล็กนะเหล็กหนามาก เสาอย่างใหญ่อะ
แต่ถ้าเขาเช็ดกระจกแบบว่าให้มันใสกิ้งไปเลยมัน
เขาเขากลัวแบบเอาตกใส่กระจกไอ้นั้นน่ะ พ่อก็จับกล้องพ่อดีๆแล้วกัน
นี่ แลนด์มาร์คของจังหวัด
พังงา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 
นี่ เสม็ดนางชี
ช้างเลย
อ่ะพี่เน่ถือให้แม่ ไปเลยพ่อถ่ายวิวไปเลยพี่ถ่ายตรงนี้ให้แม่หน่อย มาแล้วอ่ะ ถ่ายตรงนี้ให้แม่หน่อยแม่จะยืน
เด็กไม่กลัวเหรอฮะเด็กเล็ก เด็กน้อยไม่กลัวนะเนี่ย
จับตรง อ่ะพี่ถืออย่างนี้นะพี่ถ่ายอย่างนี้นะ เออถ่ายเป็นรูปนะ น่าจะบังมันว่าดำ พี่ต้องถอยออกมาหน่อย นี้เป็น บียอนด์ สกายวอล์ค เนาะนู่นตรงนู้นวุบไป นั่นตรงนั้นเป็นที่พักนะคะ
ที่พักเพิ่ง
วิวเดียวกันนะคะ
เพิ่งสร้างมา สร้างเยอะมากด้านบนก็มี
เนี่ยจ๋า
ด้านบนก็กำลังสร้าง
หนึ่งสอง
นะตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางพอดี เห็น ตัวนี้ชัดเจนเสม็ดนางชีชัดเจนตรง
อ่าวพังงานะคะข้างหน้าของเราคืออ่าวพังงานะคะทุกคน
เขาเยอะมากอ่ะดูดิ
เป็นตะปูตะปินะ
ข้างหน้านี่เขาเยอะมาก
<laughs> ตรงนี้เป็นตะปูตะปิ
ตะปุตะปิ
เออ
แต่เขาหลักคือเขาไอ้สามเหลี่ยมนี่แหละ
ใช่
นอกนั้นก็ไปเขาหมด
เราก็จะเก็บบรรยากาศวนไปนะคะยิ้มค่ะสวย
ด้านหลังก็จะเป็น ห้องอาหารกับคาเฟ่
ใช่
ข้างล่างกำลังสร้างก็น่าจะเป็นพวกร้านที่พักที่พักอะไรบ้างนะมั้ง
ใช่แล้วเนาะเมื่อกี้บัตรเข้ามานะคะ ห้าร้อยผู้ใหญ่นะคะเด็กจิ๋วคนนี้สามร้อยนะคะเด็กจิ๋วคนนี้ไม่คิดนะคะ
จิ๋วกว่านั้นไม่คิด
เด็กจิ๋วคนนี้เข้าฟรีนะคะทุกคน
อืม
เด็กสนุกไหมครับสนุกครับน่ากลัวไหมลูก
น่ากลัวไหม
ไม่เนาะไม่น่ากลัวนะคะทุกคนเพราะว่ามันแข็งแรงนะคะโครงสร้างมันใหญ่แล้วก็เหล็กเหล็กมันใหญ่แต่อย่ามองไปข้างล่างนะคะ
ถ้ามองลงไปก็จะประมาณนี้ อาจื้อ
ว้าว
ก็ไม่เห็นน่ากลัว เธอลองมองดู
ไม่ฉันไม่ไหวเธอฉันจะอ้วก
หลายร้อยเมตรอ่ะ มาถอดรองเท้าตรงนี้ นี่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  คืนถุงหุ้มรองเท้าเขาเรียกว่าถุงหุ้มรองเท้า บูบี้มากถุงหุ้ม
พ่อตรงเนี้ยพ่อ
ผมนี่ได้นะ
นี่ให้แม่หน่อยพ่อ มาถึงจุดนี้นะคะแล้วก็เดินผ่านสกายวอล์กเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมาทานข้าวอย่าลืมนะคะห้าร้อยบาท ticket ของเรามีมูลค่าสองร้อยในส่วนลดของอาหารเนาะหรือว่าเราจะทานเป็นบุฟเฟ่ต์ก็ได้นะคะแล้วแต่แต่ตอนนี้เขาก่อสร้างเสียงดังหน่อยนะคะ
ticket บุฟเฟ่บุฟเฟ่สองร้อย
เราก็จะมาทานมื้อเที่ยงกันนะคะ
จ้ะ
ดูวิวเสม็ดนางชีแบบนี้เลยนะคะ
อืม เอาเอาเอาบัตรให้เขาไหม ครับ เมื่อกี้เด็กตักแล้วไม่ได้เอาบัตรให้ <laughs> มีอะไรบ้าง
ก่อนละ เดี๋ยวเขาจะมาเปลี่ยนลาย รอประมาณ
มีข้าวผัดมีข้าวต้ม
อันนี้เป็นเมนูของเด็ก
อ๋อเมนูเบรคฟาสต์มื้อเช้า
ของเด็กแต่ว่าเดี๋ยวของผู้ใหญ่เขาจะมาเปลี่ยนอยู่ อันนี้ของเด็กก่อน
อ๋อ มื้อกลางวันก็จะเป็นข้าวกับกับเนาะมื้อเช้าจะเป็น
เด็กเอาเลยเด็กกินอะไรเด็กเอาเลย
ข้าวต้มข้าวผัด
ปิ้งยังไงอ่ะใส่เข้าไป
ผัดซีอิ๊ว
Pasta Carbonara. Ja. Okay, essen wir hier.
แกงกะทิไก่ ไข่ดาวต้มจืด ต้มจืดไก่สับ อ๋อ พาสต้าคาโบนาร่าอ๋อเป็นสปาเกตตี้ อ่ะ เมนูแนะนำพี่เขาแนะนำมาเนาะขนมจีนน้ำยา
ปูเปล่ะ
ไม่รู้แต่น้ำยากลิ่นเป็นเป็นเครื่องแกงใต้อะ ดมกลิ่นก่อน อืมกลิ่นเครื่องแกงใต้ชัดเจน ใส่ด้วย
น้ำยาอะไรอะคะพี่น้ำยาปูหรือเปล่า น้ำยาอะไรอะคะ อ๋อ เนื้อเนื้อมันเป็นเนื้อของอะไรคะ อ๋อค่ะส่วนมากทางใต้จะเป็นน้ำยาปู
เดี๋ยวลองชิมก่อนเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องลองชิมกันค่ะ น่าอร่อย ผักมีอะไรบ้างเอานี่นี่มีมี มีกุ้งด้วยกุ้งเอาอะไรหนีบอะ แล้วกุ้งอ่ะอันนี้ปลา
แม่ แม่เห็นเป็นอันนั้นอะพ่อ
ปลาอะไร
หัวปลีหั่นซอยอะ
หัวปีปลอมตัวมาใช่ไหม
ใช่
ติดติดติด ผักติดเดี๋ยวคนอื่นไม่กิน <laughs> โอเคอ๋อนี่นี่มีมีถั่วมี ผักกาดดองตามชอบ ผักท่วมละขอน้ำอีกหน่อยหนึ่ง ราดไปเลย
ทำไมไม่นั่งประตูนี้แล้วมันใช่ร้อนนะ จะได้เห็นเนี่ย
ราด อ่ะโอเค
ไปไปชิมกัน
จ้ะชิมกัน จะชิมยังไงช้อนไปไหนอ๋อช้อนมีที่นู่นไปโอเค
ตอนนี้ก็ทานมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงนะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรามาลายอาหารเรามาตอนสิบโมง
เขาเปลี่ยนลายพอดีเนาะก็จะเป็นมื้อเช้า breakfast กับมื้อกลางวัน lunch นั่นเองนะคะ ก็ได้ทานทั้ง
แต่สองแบบ
สองแบบเลยนะคะฟาดมาจังหวะที่เขาเปลี่ยนพอดีเนาะเปลี่ยนลายอาหาร ตอนนี้อิ่มแล้วนะคะ อิ่มพุงแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะกลับลงไปหาที่พักข้างล่างแล้วนะคะ คืนนี้เราพักเต็นท์วิวเดียวกันกับตรงนี้เลยอยู่ข้างล่างใกล้ๆกันนี้นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูว่าที่ไหนเนาะ
ใช่ เดี๋ยวแอบแอบปิดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเป็นเซอร์ไพรส์ค่อยไปดูนะคะ
คลิปต่อไปอ่า
ใช่ในคลิปต่อไปเนาะคลิปต่อไปนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพราะว่าร้อนมากๆเลยตอนนี้
มาตั้งแต่สิบโมงตอนนี้กี่โมงละ
ใช่ตอนนี้น่าจะบ่ายสองมั้งเอาเที่ยงเที่ยงครึ่งนะคะ
โอ้โห เรานั่งชิวๆกินอาหารชิวๆไป
ใช่บรรยากาศมันดีสุดๆเลย นอนไอ้นอน
ถ้าอยู่ข้างในไม่ร้อนด้วย
นั่งจากข้างบนแล้วมองลงมาวิวตรงนี้นะคะ แล้วลมโกรกมากเนาะพายุสร้างเองคือพัดลมใหญ่ด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็จะขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวจะไปตอบให้นะคะ ส่วนปักหมุดเช็คอินก็เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะ กับที่นี่เลยนะคะ Unseen พังงา Skywalk บียอนด์ สกายวอล์ค นะคะ
พังงาโอเคไป
ไป ไปแล้วค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งข้างล่างนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็จะได้ไม่พลาดทุกการลงคลิปใหม่สำหรับคลิปหน้าจะเป็นที่ไหน วันนี้
เด็กไม่พูดละเด็ก
เด็กเป็นเวล่ามนะคะ
เด็ก
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย